โชคดีมงคลดีคืออะไร เราไปวิ่งถามหมอดูตัวเลขดวงดาวใช่ไหมต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลต้องเปลี่ยนสีรถเปลี่ยนประตูหน้าต่างบ้าน สับสนวุ่นวายกันไปหมดเลย พระเจ้าให้ทำอะไร พระองค์บอกฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีคืออะไร คือกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริต สัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น พระเจ้าบัญญัติฤกษ์ยามด้วยแต่ไม่เหมือนกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นทั้งหลายเห็นไหม ตกลงแล้วเราอยากรู้คำพุทธเจ้าไหม ใช่ไหมเราอยากรู้คำพุทธเจ้า
จิตเป็นของชั่วเป็นของล่อลวง เป็นของชั่วเพราะอะไรเพราะว่ามันแตกสลาย ความที่มันเกิดดับรวดเร็วทำให้ผู้ยึดติดเนี่ย ไปสำคัญผิดว่านี่ของเรานี้เป็นเรานี้เป็นตัวตนของเรา ก็เลยยึดถือ
ดังนั้นเราอยู่มาเราก็ต้องปฏิบัติให้รู้สึกว่ามีความมั่นใจว่าเราเดินบนเส้นทางได้ อย่างน้อยสัทธานุสารีธรรมานุสารีโสตาปฏิผลสกทาคามิผลอนาคามิผล คืออย่างน้อยให้เป็นเนื้อที่นอนจมบ่วงแต่ไม่ติดบ่วงเพราะว่ารู้นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นเราต้องรู้อุบายเครื่องออกไปพ้นคืออะไรนะพระองค์ก็มีตรัสไว้หลายอย่างละนันทิ นี่ก็เป็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นถ้าเรารู้จักการละนันทิรู้จักสมถะรู้จักวิปัสสนารู้จักกายคตาสติรู้จักอานาปานสตินี่เป็นมรรควิธีที่จะช่วยนำพาให้เราเนี่ยเข้าถึงความพ้นทุกข์พ้นจากชราและมรณะ